สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ วันนี้ก็ สู่วันที่ 18 เดือนมิถุนายนกันนะครับวันนี้มีพระที่สวย ให้เพื่อนๆได้ชมกันเช่นเดิมนะครับ เบ้งก็ ว่าแหละช่วงนี้ ฝนตกเมื่อคืน ตำหลักนกเขาต้องมาร้องวันนี้ไม่มาซะแล้ว รู้ว่าแมวเล่นไปซะแล้วผมรู้แมวเยอะ นะครับก็ เป็นวิถีชีวิตของแมว และของคนทั่วไปของอย่างพวกเรานะครับวันนี้ก็ ให้ชมพระกัน พระสมเด็จ เนื้อดีๆหลายองค์นะครับ จากพรสงค์ชมพระขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กัน ครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับเดี๋ยวให้เสนอดูองค์แรกเดี๋ยวหยิบให้ดูก่อน องค์ไหนดีนะ อ้าวเนี่ย วันนี้กล้องใหม่เอากล้องใหม่มา เมื่อวานไม่ถูกใจเพื่อนวันนี้อาจจะถูกใจนะครับ ชมกันเยอะๆนะครับ ผมไม่มีเลนขยายอะไรก็เอากล้องโทรศัพท์เนี่ย ครับให้ชมกัน เห็นเนื้อดีนะครับขาว เนื้ออย่างกับนมเลยอ่ะเป็นน้ำนม ก็เลย นี่เลนโทรศัพท์นะครับที่ขยาย มันนี่จะมีเลนกล้อง เพราะเรา เอาเลนกล้องขยายเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างเนื้อยังไงอะไร ถ้ารู้อย่างนี้เป็น เพียงแต่ว่าเนื้อก็ดูดี ผมก็ว่า ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นพิมพ์ แปลกๆอันนี้ก็เรียกพิมพ์อะไรอะไรยังไม่รู้เลย เห็นแล้วเดี๋ยวดูข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างข้างๆก็มีแต่สวย นะ หลังเขาก็ สวยด้วยเนี่ย จะถึงยุคหรือไม่ถึงยุคก็ไม่รู้นะครับผู้ใหญ่ใจดี มอบให้ผมพรสงฆ์ ไว้ นานแล้วนะครับเกือบ30 ปี 20 ปีสมัยท่านมาอยู่ ที่ ชุมชนประธานพรเดี๋ยวนี้ท่านย้ายไปอยู่นครปฐมแล้วอาจารย์เชนะครับ แล้วก็ ท่านเคยไปตัดผ้าอยู่ที่บางขุนพรหม สมัยนู้นนะ ปิดช่างตัดผ้าอยู่ ที่บางขุนพรหม นะครับแล้วก็ ท่านก็ มาให้ เราได้ชม ท่านมาให้ผมไว้นะครับสมัย 20 ปีที่แล้วนน ก่อนที่จะไปท่านสะสมตัดผ้าอยู่บางขุนพรหม สมัยนั้นเขาบอกองค์ที่สวย2 บาท3 บาทสวยสุดนะองค์ไม่สวยก็6 สลึง ท่านเลิกจากตัดผ้าอายุ 17-18 ท่านก็มา นั่งชมพระอยู่แถวตลาดบางขุนพรหม นัดหน้าวัดนั่นแหละแถวโน้นแล้วก็ ทุกเย็นนะครับเขาบอก วันละองค์สององค์ท่านก็เก็บไว้อยู่นั่นหลายสิบปี ตัดเสื้อผ้าให้กับท่านเกชาเปลี่ยนวิถีพวกอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ดูองค์ที่สอง ให้กับท่านวิชาเปลี่ยนวิถีแล้วก็พวก ใครอะ พวก ดาราภาพยนตร์เก่า ท่านก็เลยบอกผมว่า เก็บไว้เยอะๆผมชอบหลวงปู่ทวด เดี๋ยวมีโอกาสดีๆจะเอาหลวงปู่ทวดให้ชมครับ ผมก็มีหลายหลวงปู่ทวดหลายสิบองค์ แล้วก็ แลกกันไปบ้างเขาก็ให้ผมไว้บ้างพรสงฆ์เก็บไว้เถอะ ถึงเวลาหลวงพ่อจะช่วยเรา แต่ทันสมเด็จโตป่ะไม่รู้อาจจะเป็นลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์สมเด็จโตสร้าง ก็ยังดีลูกศิษย์เนาะ คนเก่าๆเขาเก่ง ทำอะไรเขาขลังเขาแข็งแรง อาจจะเป็นลูกศิษย์สมเด็จโตสร้าง แล้วเราก็เอามาบูชากัน ก็เป็นสิริมงคลนะครับถือแล้วมีศีลธรรม ทำคุณงามความดีจิตใจดี มีเมตตาดี โอ้ไปไหนก็คนรักใครมีเสริมบารมีด้วยสมเด็จ เอาจากพรสงฆ์ไปแขวนคอรับรองไม่อายใคร ครับเนื้อดีแน่ธรรมชาติเลยนะเนี่ย นะผมว่าคนแต่ก่อนเขาทำดีนะมี เอกลักษณ์ในการสร้าง โยหน้าโยหลัง อ้าวครับ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพรสงฆ์ด้วยนะครับ ถูกใจด้วยติดตามด้วยยิ่งดีใหญ่นะครับ ขอบคุณท่านมากเพื่อนๆที่ชมกัน ถ้าหากว่าสนใจจะเอาไปบูชาแล้วของขอก็ เบอร์โทรศัพท์ 0860183726 ผม ไม่คิดราคาค่างวดแพงมากมายอะไรนะครับผมเลี้ยงสุนัขจรจัดไว้ 300-400 ตัวตอนนี้เหลือ420 ตัวเมื่อวานไปนับดูตอนไปเลี้ยง ใช้ข้าววันละ10 ถัง ไก่50 โลหัวอาหารวันละกระสอบ ไปเลี้ยงทุกวันน่ะ องค์ที่3เลี้ยงเสร็จก็ จะนำ ทุกเย็นๆนะคุกข้าวเสร็จก็ไปเลี้ยง ใครช่วยทำบุญบ้างก็ จะให้พระไปบูชา ครับพระเนี่ยก็องค์หนึ่งก็ วันหนึ่งก็1,000 บาทนะ ผมก็คิดเป็นวันนะ องค์ไม่สวยก็วันหนึ่งองค์สวยเนี่ยก็2 วันองค์สวยนี่ก็3 วัน องค์สวยที่สวยสุดๆเลยก็ 4-5 วัน เนี่ย วันหนึ่งก็1,000 บาทนะครับ ใครช่วยทำบุญก็โมทนาบุญ ค่าหยุกค่ายา ค่า อ้าวนี่มีกระดาษติดอ้าวค่าหยุกค่ายาแล้วก็ยังมีค่า อะไรอะ หลายๆอย่างฮะเจ็บป่วย ขี้เลื้อน ไก่ค่าข้าวอาหาร ใช้เงินพันกว่าบาททุกวัน ไม่รู้จะเอาตรงจากตรงไหนแล้วหมดเงินไปหลายเลี้ยงมา24 ปีแล้ว เดือน 30,000 กว่าบาท สุดท้ายนี้ใครชมพระพรสงฆ์ขอให้ทุกท่านโชคดีค้าขายร่ำรวย ครับได้เงินได้ทอง ตั้งใจอธิษฐาน ดีๆนะครับจะได้พระไปปกปักรักษา ครับ น้ำใจดีมีน้ำใจน้ำอะไรว่าอร่อยไม่เกินน้ำใจนะครับท่านผู้ชม วันนี้เสนอกันเท่านี้นะครับ น้ำใจงดงามใจเย็นอะไรก็ดีหมดครับความสุขความเจริญเกิดขึ้นกับครอบครัวท่านนะครับ รักและเคารพทุกท่านที่ติและชมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ